สวัสดีครับแม่ต้นคร
สวัสัดีค่ะ
บ ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ก็อยู่กับแม่ต้นครับ ก็คือมาตามแนวทางความฝันของแม่ต้น
ค่ะ
ในงวดของวันที่หนึ่งกันยายนหกสิบเจ็ดครับ สำหรับคุณแม่ต้นเองก็ถือว่าเป็นคนที่ฝันแม่นอีกคนหนึ่งครับท่านผู้ชมเลขของคุณแม่ก็เพิ่งหลุดไปงวดเมื่อกี้เองที่ผ่านๆมาก็คือเข้ามาตลอดเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้คุณแม่ก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน
ครับเห็นบอกว่าฝันแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับฝันตั้งแต่มื้อใดครับแม่
เมื่อคืนค่ะ
ครับเพิ่งฝันเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับครับแล้วมื้อนี้คุณแม่กินข้าวกินปลาหรือยังครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับได้ยังกินครับ มื้อนี้
เด็กเด็กแกล้งไอ้เพิ่นแกล้งอีหยังก็ มักมักเขาเรียกมัก มักน้ำนะลูกน้ำนะ
อ๋อลูกน้ำ
ค่ะ
ครับมักมักฟักหน่อยบ่
ค่ะมักฟักหน่อย
อ๋อลูกน้ำเต้าบ่แม่
แมนลูกน้ำเต้าค่ะ
อ๋อลูกน้ำเต้า
ค่ะ
ครับป้าเพิ่นแกงมาให้บ่ครับ
ค่ะ
อ๋อครับครับก็คือคุณแม่ต้นนี่อยู่กับ อ่ามีบ้านส่วนมีบ้านตะของแล้วก็บ้านแม่แล้วก็บ้าน
ค่ะ พี่สาว
พี่สาวเนาะ
ค่ะ
ครับก็คือบ่เหงาเนาะแม่เนาะ
แมน
ครับก็อยู่ญาติพี่น้องอยู่นำกันหลายคนอยู่
ค่ะ
ครับ <coughs> บางครั้งพี่สาวเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็แบ่งมาให้กินเนาะ
ค่ะ ใช่
ครับครับก็ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ อ่ามื้อนี้ก็บ้านเฮาก็ฝนเพิ่งหยุดไปเนาะแม่เนาะ
ค่ะโอ้
ครับ ตกซุมื้อ
ค่ะ
ครับมันเป็นช่วงฤดูฤดูฝนพอดีเนาะแม่เนาะ
ฤดูฝนนะ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้คุณแม่ต้นเว้าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังแน่เนาะ
ค่ะ
ครับว่าฝันเห็นเหตุการณ์ในความฝันคุณแม่ฝันเห็นหยังแน่ครับ
ค่ะ
อ่าเพิ่นสิได้วิเคราะห์ซอยแก้อ่าความฝันซอย
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าเริ่มเว้าเลยครับแม่แม่ฝันว่าจังไดครับ
กับ กับฝันคือเก่าล่ะค่ะ ฝันว่าไอ้ พอที่เสียไปนั่น แล้วยางมา แล้วยางมาแต่ไสบ่ฮู้แต่เรามาแวะบ้าน
ครับ
แต่เรามามาแวะบ้านแล้วเราก็ยกมือให้จังซี่ ยกมือให้จังซี่แล้วเราเดให้ แต่ว่าหางมือหัวนิ้วโป้งมือเนี่ย มีเลขศูนย์อยู่
ครับ
แนมเห็นนะแนมเห็นคักๆเราเดให้จังซี่ปุ๊บเราก็เก้าหัว
อืม
เอามือมาเก้าหัวแล้วเราก็ย่างออกไป เราบ่บอกหยังจักคำ เราบ่บอกหยังจักอย่างแต่เราเห็นมือจังซี่ เดให้
เห็นมือจะหันมาดีๆครับแม่
ค่ะ
อ๋อ อ่ะก็คือ อ่า
คือเราซ่อนซ่อนนิ้วนิ้วก้อยไว้
อ๋อก็คือเสียงนิ้วก้อยไว้
เสื่องนิ้วก้อย
ครับแล้วก็ยกนิ้วทั้งสี่ขึ้นมา
สี่ขึ้นมา
ครับมีนิ้วโป้นิ้วชี้
ค่ะ
นิ้วนางนิ้วนิ้วนิ้วกลางนิ้วนางเนาะส่วนนิ้วก้อยก็คือ
นิ้ว นิ้วหนาง ค่ะ ซ่อนไว้
ซ่อนไว้ครับแต่ตรงหัวหัว
ค่ะ ตรงแม่โป้งนี่มันมีเลขศูนย์อยู่ข้างในมือนะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
แปลว่าเพิ่นบอกเลข
ค่ะ
แต่เพิ่นบอกแค่ตัวเดียว
ค่ะ
คือเลขศูนย์
ค่ะ
แต่พ่อเพิ่นบ่ได้เว้าหยังเนาะ
บ่บ่เว้าหยังค่ะ
ที่คุณแม่ว่า หลังจากที่เพิ่นเอาให้เอามือมาให้เบิ่งเลยบ่ครับ
เอามือมาให้เบิ่งจั่งซี้ค่ะก็เห็นเลขศูนย์อยู่ในมือถือ
ครับ ในความฝันนี่คุณแม่ต้นนั่งเฮ็ดหยังอยู่ครับ
เลขศูนย์ ในในความฝันนั้นว่าอยู่ในบ้านบ่ฮู้ว่าจัดห้องอิหยังโกโลโกไคอยู่น่ะเฮ็ดในเฮ็ดงานในบ้าน
ครับ
เพิ่นมาเพิ่นก็ย่างมาบ่ฮู้ว่าย่างมาแต่ไส
ครับ
บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นมาเห็นปุ๊บเพิ่นก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ใส่ใส่ใส่หน้าแม่นะ
อืม ครับครับ
ก็เลยแนมเห็นนิ้วศูนย์เลขหนึ่งกับ
เล
นิ้วก้อย
เห็นแต่เห็นแต่เลขศูนย์บ่ครับ
เนี่ย ค่ะเห็นแต่เลขศูนย์กับนิ้วมือเพิ่น
อ๋อ หลังจากนั้นอ่าพ่อของคุณแม่ต้นก็เอามือมาเกาหัว
เกาหัวเกาหัวแล้วก็ย่างกลับค่ะ
แล้วก็เดินไป อืม แปลว่าท่านเห็นเลขแค่ตัวเดียวเลขศูนย์
ค่ะเห็นเห็นเลขศูนย์
ครับ ตัวเลขนั้นเป็นสีหยังแม่ เพิ่นเอาหยังเขียน
สีแดงค่ะ
เป็นสีแดง
ค่ะ
อยู่ตรงหัว
หัวปูมือ
หัวโป้มือครับท่านผู้ชม ครับปริศนาก็อยู่ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยแก้หน่อยครับ
<laughs> แกะบ่เป็น
<laughs> ครับ ว่าฝันแบบนี้สิแก้เป็นได้เลขเป็นตัวใดแน่เนาะ
ค่ะ
ครับ แต่สำหรับคุณแม่ต้นก็มีตัวเลขอ่าไว้ในใจแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ให้ผมเขียนใส่กระดาษไว้ให้แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ อืมเพิ่นอาจสิมาสื่อบางอย่างเนาะแม่เนาะแต่หลังตั้งแต่คุณพ่อของคุณแม่ต้นเสียไปนี่อ่าเพิ่นก็มาเข้าฝันคุณแม่อยู่เรื่อยเนาะ
จ้ะ จ้ะมาอยู่เรื่อย
ครับ
มามาแต่มาแต่พ่อนี่แหละ
ครับ
กัน
ไอ้ปกติแล้วคุณแม่ได้ทำบุญให้คุณพ่อนำบ่ครับ
ทำค่ะ
ทำอยู่เรื่อยอยู่
จ้ะใส่บาตรทุกเช้าทุกแลงเอ้ยทุกเช้าจั่งซี้ค่ะแต่วันพระก็คันบ่ม่วนจั่งซี้ก็บ่ได้ไปวัด
อ๋อ ก็วันพระนี่พระบ่มาบิณฑบาตเนาะ
ค่ะ
ปกติแล้วคุณแม่ต้นสิใส่บาตรทุกเช้า
ค่ะ
ทุกเช้าเลยบ่ครับแม่
ค่ะ
อธิษฐานให้คุณพ่อตลอด
ค่ะ
อ๋อครับครับแต่ตอนที่คุณพ่อเพิ่นมีชีวิตอยู่เนาะผมมาหาคุณแม่เนาะ
อืม
แต่ก่อนบ่ได้เฮ็ดคลิปของคุณแม่ต้นเนาะแต่ผ่านมาก็แวะมาเว้านำนำเลาอยู่
อืม
เลาก็บอกว่าเลาเป็นคนมักเลข
อืม
ครับ แต่เลาเว้าความฝันให้ผมฟังอยู่เดะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เลาบ่กล้าออกคลิป
อืม
ครับ ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิป แต่เลาเว้าแนวทางตัวเลขให้ฟังอยู่
อืม ค่ะค่ะ
ครับ คุณพ่อของแม่ต้นนะครับ
ค่ะ
อืมเลาก็เพิ่งเสียไปเมื่อเมื่อปีกายเนาะ
เดือนเดือนมีนาหรือเออเดือนมีนาประมาณเดือนมีนาวันที่สิบสี่วันที่เท่าไหร่นี่แหละ
อืม ตอนที่เลาเสียนั่นเลาอายุเท่าไหร่นะครับแม่
เราเสียปีใดเนาะ
ตไม่ตอนอายุอะครับ
ตอนอายุเราเสียนั่น แปดสิบหกหรือแปดสิบห้านี่แหละแปดสิบห้าบ่
แม่ไปไอ้ยายเราบอกว่าแปดสิบเจ็ดมาเลยนะครับ
ตอนนั้นอันนี้อายุจริงแล้วนะ
ครับตอนที่เราเสียชีวิต
อันนี้แหละค่ะ
แปดสิบเท่าไหร่นะครับ
แปดสิบเจ็ดค่ะ
เออเนาะนี่
ค่ะ
ครับ คือตัวตัวนั้นเนาะเพราะว่าแม่ต้นเพิ่งไปถามมาบ่แม่นบ่ครับ
ค่ะ ไปถามมาเมื่อกี้
ครับแปดคือว่าแปดสิบห้าแปดสิบสี่อยู่ครับ
<laughs> ไม่แน่ใจนี่แม่เราบอกแปดสิบเจ็ด
ครับ
ค่ะ
อืมคือตัวนี้ครับท่านผู้ชม ยกยกขึ้นให้ท่านผู้ชมเบิ่งนี่ครับ อายุของอ่าคุณพ่อตอนที่เสียชีวิตคือแปดสิบเจ็ดปีครับ ก็เลยเอาศูนย์มาใส่เนาะ
ค่ะ
ครับ อ่าส่วนเลขที่คุณพ่อยกให้เบิ่งคือมีเลขศูนย์ตัวเดียวครับ
ค่ะ
คุณแม่ต้นตีให้ก็คือเลข
สี่หาเออสี่ก็มือมือก็หาเนาะ
ครับ
ศูนย์สี่หาวาสนา
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะ
ตามนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ มีศูนย์สี่ห้าครับ แล้วก็ศูนย์แปดเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับครับอ่าคุณแม่ต้นเพิ่นก็สิลืมแน่ครับท่านผู้ชม
<laughs>
เพราะว่าอ่าคุณพ่อนี่ ตอนนั้นคุณแม่ก็บอกบอกไอ้พิษเนาะ
ค่ะ
ว่าคุณพ่ออายุตอนที่เสียเท่าไหร่นะ
เก้าสิบเก้าสิบสี่บ่ว่าตอนนั้นก็ว่าบ่แม่นไปถามแม่แม่ว่าบ่แม่นฮอดบ่ทันฮอดเก้าสิบว่าเราแค่แปดสิบเจ็ดปีแล้วว่าตอนพ่อเสียค่ะ
อืม ครับก็เลยไปถามใหม่เนาะเอาที่ชัดเจนที่สุดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็ได้ได้ตัวเลขมาแล้วครับคุณแม่ก็เลยมาเว้าสู่ฟังใหม่ครับว่าคุณพ่อน่ะเสียชีวิตตอนอายุแปดสิบเจ็ดปีครับครับตัวเลขก็มีประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับในรอบนี้สรุปแล้วก็คือคุณแม่ต้นเนี่ยฝันเห็นพ่อมาหาที่บ้านครับบ้านเลขที่
เจ็ดเก้า
บ้านเลขที่แม่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าเนาะ
เจ็ดสิบเก้า ค่ะ
ครับบ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้าครับแล้วคุณพ่อก็เอามือนะครับมาให้คุณแม่ดูครับมือมีตัวเลขอยู่ที่หัว
หัวโป้
นิ้วนิ้วโป้งครับก็คือเลขศูนย์ครับและเลขนิ้วก้อยนี่คุณพ่อของ
ซ่อนไว้
แม่ต้นก็ซ่อนเอาไว้ครับท่านผู้ชมคุณแม่ต้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์สี่ห้าครับ
ค่ะเตรียมมือเจ้าของนี่แหละ
ครับ
สิ
แล้วก็ตีตัวเลขเพิ่มเติมให้ก็คืออายุของคุณพ่อตอนที่เสียชีวิตก็คือแปดสิบเจ็ดปีครับเอาศูนย์มาใส่ก็เป็นศูนย์แปดเจ็ดเนาะแม่เนาะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดเล่นสองตัวด้วยครับถ้าชอบแนวทางตัวเลขของคุณแม่ครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับโชคดีครับเฮงๆรวยๆครับเงินไหลนองทองไหลมากันทุกคนทุกท่านครับขอบคุณแม่ต้นด้วยครับที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะแม่เนาะครับขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณคร
ค่ะ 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 จ้าขอบ สวัสัดีค่ะ
บ